ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าถ้าจู่ๆอำนาจสั่งการกองทัพของประธานาธิบดีสหรัฐ ถูกย้ายไปอยู่ในมือสภาคองเกรส นี่ไม่ใช่บทหนังนะครับ แต่มันคือเนื้อหาจากเอกสารฉบับหนึ่ง ที่โผล่ขึ้นมาบนเว็บไซต์วุฒิสภาแค่ เก้า นาที แล้วก็ถูกลบหายไป
และใน เก้า นาทีสั้น ๆ นั้นล่ะค่ะ ได้จุดชนวนวิกฤตที่ทำให้สายการบังคับบัญชาทั้งหมดของรัฐบาลสหรัฐเข้าสู่สภาวะที่ เอ่อ อาจจะล่มสลายได้ทุกเมื่อ
ในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา เราเห็นสัญญาณเตือนภัย สาม ระลอก ที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกันเลย
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเอามาต่อภาพกัน มันชี้ไปที่เรื่องเดียวเลย คือการเตรียมรับมือสถานการณ์ที่ประธานาธิบดีอาจจะไม่สามารถ หรือไม่ยอมที่จะอยู่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญอีกต่อไป
การเจาะลึกของเราวันนี้จะปะติดปะต่อทุกความเคลื่อนไหวที่สื่อกระแสหลักอาจจะไม่ได้เชื่อมโยงให้เห็นภาพใหญ่นะครับ เรื่องนี้ซับซ้อนแล้วก็เคลื่อนไหวเร็วมาก มาช่วยกันวิเคราะห์ในคอมเมนต์และแชร์กันได้เลยนะครับ เอาละครับ ภารกิจของเราคือการต่อจิ๊กซอว์จากเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน เพื่อหาคำตอบว่าทำไมกลไกของรัฐบาลสหรัฐ ถึงต้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินระดับสูงสุด คำถามแรกเลยก็คือ อะไรคือสัญญาณ สาม อย่างที่เกิดขึ้นภายในเวลาแค่ สิบแปด ชั่วโมง ที่บอกว่ามีเรื่องไม่ปกติกำลังจะเกิดขึ้นครับ
สัญญาณแรกมาตอน หก โมงเช้าเลยค่ะ เป็นการประชุมฉุกเฉินที่เพนตากอน ที่สำคัญคือคนที่นำประชุมคือประธานคณะเสนาธิการร่วมเองเลย แล้วประเด็นที่ถูกหยิบขึ้นมาก็คือ ระเบียบปฏิบัติเพื่อความต่อเนื่องของรัฐบาล หรือ Continuity of Government Protocols
เดี๋ยวนะครับคำว่า continuity of government นี่มันมันไม่ใช่คำที่ใช้กันเล่น ๆ เลยนี่ครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
มันไม่ใช่แผนรับมือพายุหิมะหรือเหตุการณ์จลาจลทั่วไป แต่มันเป็นศัพท์สำหรับสถานการณ์ระดับหายนะเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ครั้งสุดท้ายที่คำนี้ถูกใช้อย่างเป็นทางการและมีความหมายจริง ๆ คือเหตุการณ์ nine one one โน่นเลย มันหมายถึงการเตรียมรับมือสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ที่อาจทำให้สายการบังคับบัญชาตามปกติล่มสลายโดยสิ้นเชิง การที่เพนตากอนหยิบแผนนี้ขึ้นมาปัดฝุ่น มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดแล้วค่ะ
แค่สัญญาณแรกก็หนักแล้วนะครับ แล้วสัญญาณที่สองล่ะครับ มาจากไหน
สัญญาณที่ สอง ตามมาตอน เก้าโมงครึ่งค่ะ มาจากแวดวงที่ไม่มีใครคาดคิด คือตลาดพันธบัตร
ตลาดพันธบัตรแหละครับ
ใช่ค่ะ Goldman Sachs ออกบันทึกภายในถึงลูกค้ารายใหญ่ โดยยกระดับการประเมินความเสี่ยงเชิงสถาบันเป็นประเภท สี่
ประเภท C นี่มันรุนแรงแค่ไหนอะครับ
เป็นระดับสูงสุดค่ะ ซึ่งสงวนไว้สำหรับแค่ สอง สถานการณ์เท่านั้น คือสงคราม หรือการรัฐประหาร
อ้าวโห ไม่ใช่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย แต่คือสงครามหรือรัฐประหารเท่านั้น
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับว่าลองนึกภาพนะคะ ด้านซ้ายคือจอข่าวเศรษฐกิจปกติที่เราเห็นกัน แต่ด้านขวาเป็นจอสีแดงฉานที่กระพริบคำว่าอันตรายตัวใหญ่ ๆ ที่มีแต่นักลงทุนสถาบันเท่านั้นที่มองเห็น สภาได้ใช้ช่องทางพิเศษทางรัฐสภาที่เรียกว่ากฎข้อที่ ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นนกลไกที่ซ่อนอยู่และไม่ค่อยมีใครใช้กัน เพื่อเปิดทางให้วุฒิสภาสามารถผ่านกฎหมายเร่งด่วนได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องได้รับการลงนามจากประธานาธิบดี
เหมือนเป็นปุ่มฉุกเฉินในห้องนักบินเลยนะครับ ที่ถูกสร้างมาเพื่อใช้ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติจริง ๆ เท่านั้น แต่คำถามที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ สัญญาณเตือนทั้ง สาม นี้เป็นแค่การซ้อมรับมือ หรือจริง ๆ แล้วมันคือปฏิกิริยาต่ออะไรบางอย่างที่พวกเขารู้ล่วงหน้ากันแน่ครับ
คำถามนั้นนำเราไปสู่ใจกลางของเรื่องราวเลยค่ะ นั่นก็คือเอกสารลับฉบับหนึ่ง
เอกสารที่ปรากฏบนเว็บไซต์วุฒิสภาแค่ เก้า นาทีแล้วก็หายไปนั่นเอง มันคืออะไรกันแน่ครับ
ชื่อทางการของมันคือ บันทึกช่วยจำว่าด้วยข้อจำกัดแห่งอำนาจประธานาธิบดีในสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงแห่งชาติ ร่างโดยสำนักงานที่ปรึกษากฎหมายของวุฒิสภา ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เป็นกลางไม่ขึ้นกับพรรคไหนเลยค่ะ
ชื่อยาวมาก แต่ดูเหมือนทุกคำมีความหมายนะครับ แล้วเนื้อหาข้างในมันมีอะไรที่ทำให้ทุกส่วนของรัฐบาลต้องตื่นตระหนกขนาดนี้
เนื้อหาแบ่งเป็น สี่ ส่วนค่ะ แต่ละส่วนเหมือนการวางกับระเบิดทางกฎหมายเอาไว้เลย ส่วน A เป็นการวิเคราะห์อำนาจตามรัฐธรรมนูญ โดยอ้างอิงคำตัดสินคดีประวัติศาสตร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ที่ศาลสูงสุดเคยห้ามประธานาธิบดีทรูแมนยึดโรงงานเหล็ก แม้จะอ้างเหตุผลความมั่นคงในภาวะสงครามก็ตาม
อ๋อ ก็คือการตอกย้ำหลักการพื้นฐาน ว่าอำนาจของสภาคองเกรสในบางเรื่องก็ยังอยู่เหนือคำสั่งพิเศษของประธานาธิบดี เป็นการปูพื้นก่อนจะเข้าเรื่องสำคัญใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จากนั้นส่วน B ก็เข้าประเด็นเรื่องการลิดรอนอำนาจฉุกเฉิน โดยระบุชัดเจนเลยว่า วุฒิสภาสงวนสิทธิ์ในการเพิกถอนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแห่งชาติได้ด้วยคะแนนเสียงข้างมากธรรมดา
อันนี้น่าสนใจมากครับ เหมือนกับการดึงอำนาจที่เคยให้ประธานาธิบดีไปกลับคืนมาทำให้สภามีอำนาจเบรกได้ทันที แต่ที่บอกว่าเป็นชนวนเหตุจริง ๆ อยู่ในส่วนถัดไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วน C คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด และเป็นประโยคที่คาดว่าทำให้ทำเนียบขาวต้องสั่งดึงเอกสารนี้กลับทันที ประโยคนั้นเขียนว่า ในสถานการณ์ที่การกระทำของฝ่ายบริหาร คุกคามระเบียบแห่งรัฐธรรมนูญ สภาคองเกรสมีอำนาจโดยธรรมชาติ ในการระงับอำนาจการบังคับบัญชากองทัพชั่วคราว เพื่อรอการพิจารณาของฝ่ายตุลาการ
ช้าๆอีกทีนะครับ ระงับอำนาจการบังคับบัญชากองทัพ
ใช่ค่ะ ตามนั้นเลย
นี่มันไม่ใช่แค่การจำกัดอำนาจแล้ว แต่มันคือการเตรียมกลไกทางกฎหมายเพื่อยึดอำนาจควบคุมกองทัพจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดโดยตรงเลย
แล้วมันยังมีส่วนดีที่ตอนแรกไม่มีใครสังเกต แต่พอกลับไปดูแล้วน่ากลัวไม่แพ้กัน
ครับ
ส่วนดีไม่ใช่เนื้อหากฎหมาย แต่เป็นรายชื่อเจ้าหน้าที่การทูตอาวุโส สิบสี่ คน จากสำนักงานที่ปรึกษากฎหมายกระทรวงการต่างประเทศ
แล้วมันสำคัญยังไงครับ
พวกเขาคือข้าราชการประจำระดับสูง ที่ทำงานให้รัฐบาลมาหลายสมัย ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาล และในวันพุธทั้ง สิบสี่ คนนี้ยื่นใบลาออกพร้อมกันหมดเลยค่ะ
พร้อมกันหมดเลยอะครับ
ใช่ค่ะ โดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า นี่คือสัญญาณเตือนภัยที่เงียบแต่ดังที่สุด มันคือการส่งสารว่าพวกเขาในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศ ไม่สามารถที่จะให้ความคุ้มครองทางกฎหมายกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้อีกต่อไป
นี่คือสัญญาณที่น่ากลัวที่สุดเลยนะครับ ไม่ใช่ทหาร ไม่ใช่นักการเมือง แต่เป็นข้าราชการผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย เหมือนกับวิศวกรที่สร้างตึกและพร้อมใจกันเดินออกมาบอกว่า เราไม่ขอรับประกันความปลอดภัยของโครงสร้างนี้อีกต่อไป
ถูกต้องค่ะ มันบ่งบอกว่ารากฐานของระบบกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรง และวิกฤตมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสภาแล้วนะคะ แต่มันเริ่มลามไปทั่วกลไกของรัฐ ที่เพนตากอนคณะทำงานฝ่ายกฎหมาย ได้เวียนเอกสารแนะแนวภายในฉบับหนึ่งไปยังนายทหารระดับสูงทุกคน หัวข้อของมันคือ การแยกแยะระหว่างคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายและไม่ชอบด้วยกฎหมาย
แปลว่าเพนตากอนกำลังเตรียมการสำหรับสถานการณ์ที่อาจจะต้องปฏิเสธคำสั่งจากทำเนียบขาวเหรอครับ
ชัดเจนว่าเป็นอย่างนั้นค่ะ
นี่ไม่ใช่การฝึกซ้อมปกติแล้ว แต่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับวิกฤตรัฐธรรมนูญโดยตรง
ขณะเดียวกันในหน่วยงานข่าวกรองก็เกิดเรื่องไม่ปกติขึ้น ห้าหน่วยงานข่าวกรองหลัก ปฏิเสธที่จะให้ทำเนียบขาวเข้าถึงข้อมูลลับสุดยอดบางประเภทพร้อมกัน
ครับ
โดยให้เหตุผลกลางๆว่า มีความกังวลในการจัดการข้อมูลที่เหมาะสม
ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาคนทั่วไปก็คือ เราไม่ไว้ใจประธานาธิบดีกับข้อมูลลับสุดยอดของชาติอีกต่อไป
ก็อาจจะตีความแบบนั้นได้ค่ะ
เมื่อหน่วยงานความมั่นคงตัดสินใจปกป้องข้อมูลจากผู้บังคับบัญชาสูงสุดของตัวเอง สถานการณ์มันวิกฤตถึงขีดสุดแล้วจริง
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สถานการณ์คลี่คลาย เกิดขึ้นในประชุมลับของพรรครีพับลิกันค่ะ เมื่อที่ปรึกษากฎหมายของวุฒิสภา ถูกเชิญเข้าไปชี้แจงถึงความเสี่ยงทางกฎหมายที่ซ่อนอยู่
ๆ ความเสี่ยงอะไรครับ
เขาชี้ให้เห็นว่าหากสมาชิกสภาคนใด สนับสนุนการใช้อำนาจของประธานาธิบดีที่อาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญ พวกเขาอาจไม่เพียงแค่เสี่ยงทางการเมือง แต่ยังเสี่ยงที่ต้องรับผิดทางอาญาส่วนตัว ในข้อหาสมคบคิดปลุกระดมให้เกิดความไม่สงบ
โอ้โห อันนี้เปลี่ยนเกมเลยสิครับ
เปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ
จากความเสี่ยงทางการเมืองที่อาจจะแค่เสียคะแนนเสียง กลายเป็นการเดิมพันด้วยอนาคตของตัวเอง เป็นความเสี่ยงส่วนตัวที่จะติดคุกได้
ใช่ค่ะ การคำนวณของทุกคนในห้องนั้นเปลี่ยนไปทันที จากการปกป้องผู้นำพรรคกลายเป็นการปกป้องตัวเอง และผลลัพธ์ที่ออกมาจากการประชุมนั้น คือสิ่งที่เรียกว่า ข้อมติวุฒิสภาที่ สี่สิบเจ็ด ซึ่งเปรียบเสมือนอาวุธทางกฎหมายที่ประธานาธิบดีป้องกันไม่ได้เลย
แล้วข้อมตินี้มันทำงานยังไงครับ ถึงได้มีพลังทำลายล้างสูงขนาดนั้น
มันทำสามอย่างพร้อมกันค่ะ หนึ่ง คือสร้างช่องทางด่วนพิเศษ ให้วุฒิสภาสามารถลงมติ เพื่อยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินได้ทันที ไม่ต้องผ่านกรรมาธิการ ไม่ต้องอภิปรายยืดเยื้อ
คือตัดขั้นตอนทุกอย่างออกไปหมด
ใช่ค่ะ สอง คือการลงมตินี้ใช้เสียงแค่ ห้าสิบเอ็ด เสียงก็พอ ไม่ใช่ หกสิบเจ็ด เสียงเหมือนกฎหมายสำคัญอื่น ๆ เพราะนี่คือการใช้อำนาจภายในของสภานิติบัญญัติเอง
แล้วข้อที่สามล่ะครับ
ข้อที่ สามสำคัญที่สุดค่ะ คือมันมีผลบังคับใช้ทันทีที่ผ่านมติ ไม่ต้องรอประธานาธิบดีลงนาม หรือรอศาลรับรอง และมีประโยคสำคัญแนบท้ายว่า โดยไม่คำนึงถึงประกาศใด ๆ ของฝ่ายบริหาร
แปลว่ามตินี้เป็นเหมือนกระสุนวิเศษเลยนะครับ มันทะลุเกราะทุกอย่างที่ประธานาธิบดีมี ทั้งอำนาจวีโต้ ทั้งการถ่วงเวลา
ถูกต้องค่ะ มันถูกออกแบบมาให้เป็นทางตันสำหรับฝ่ายบริหารโดยเฉพาะ และสถานการณ์ล่าสุดคือ มีวุฒิสมาชิกจากทั้งสองพรรคแสดงความจำนงที่จะสนับสนุนข้อมตินี้แล้ว หกสิบแปด เสียง ซึ่งเกินกว่า ห้าสิบเอ็ด เสียงที่ต้องการไปมาก
เกินไปเยอะเลยนะครับ
ค่ะ มันคือการรุกฆาตทางรัฐธรรมนูญแบบสมบูรณ์ ประธานาธิบดีไม่มีทางสู้ได้เลยในทางกฎหมาย
แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันส่งผลกระทบออกไปนอกวอชิงตันบ้างไหมครับ หรือเป็นแค่พายุในถ้วยชา
ไม่เลยค่ะ ผลกระทบมันรุนแรงและกว้างขวางกว่าที่คิดมาก เหมือนกับ เอ่อ เหมือนมีอุบัติเหตุแค่จุดเดียวบนทางด่วนในกรุงเทพตอนหกโมงเย็นนะคะ
ครับ รถติดกันทั้งเมืองเลย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็เหมือนกัน วิกฤตในวอชิงตันกำลังส่งแรงกระเพื่อมแบบเดียวกันไปทั่วโลก
น่าสนใจมากครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
เริ่มจากพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดก่อนเลย นาโต้จัดประชุมฉุกเฉินเพื่อประเมินเสถียรภาพทางการเมืองของสหรัฐ
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เจ็ดสิบห้า ปีเลยค่ะ ขณะที่พันธมิตรข่าวกรอง Five Eyes ก็ยกระดับชั้นความลับของข้อมูลที่แชร์กับสหรัฐ ซึ่งก็แปลง่ายๆว่าพวกเขาไม่ไว้ใจฝ่ายบริหารปัจจุบันอีกต่อไป
แม้แต่พันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดก็ยังต้องถอยห่างออกมา
ค่ะ ส่วนสหภาพยุโรปก็เริ่มร่างกรอบการคว่ำบาตรบุคคล ที่คล้ายกับที่เคยใช้กับเจ้าหน้าที่ในฮังการีและโปแลนด์ แต่ที่น่ากังวลที่สุดอาจมาจากฝั่งจีนค่ะ
จีนทำอะไรครับ
จีนยกระดับความพร้อมรบของกองทัพรอบไต้หวันอย่างมีนัยสำคัญ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการคำนวณเพื่อทดสอบว่าสหรัฐที่กำลังมีปัญหาภายใน จะยังสามารถรับมือกับวิกฤตใหญ่ๆสองด้านพร้อมกันได้หรือไม่
เป็นการฉวยโอกาสในช่วงที่อเมริกากำลังอ่อนแอที่สุด
ใช่ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เป็นเวลาเกือบร้อยปีที่เสถียรภาพของโลกตั้งอยู่บนสมมติฐานเดียว คืออเมริกาเป็นประเทศที่คาดเดาได้ แต่เมื่อเสาหลักต้นนี้เริ่มสั่นคลอน ทุกอย่างก็เลยต้องหาที่ยึดใหม่กันหมด
ถูกต้องค่ะ ความไม่แน่นอนในวอชิงตันได้กลายเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของโลกในทันที
เราเริ่มการเจาะลึกครั้งนี้ด้วยคำถามว่า สัญญาณเตือน สาม อย่างที่เกิดขึ้นคืออะไร ตอนนี้เราได้คำตอบแล้วว่า มันไม่ใช่การซ้อม แต่เป็นการเตรียมรับมือกับการประทะกันทางอำนาจครั้งประวัติศาสตร์
ค่ะ ซึ่งถูกจุดชนวนขึ้นจากเอกสารเก้านาทีนำไปสู่การลุกฮืออย่างเงียบๆของกลไกราชการ และจบลงด้วยการเดินเกมรุกฆาตทางกฎหมายของวุฒิสภา
แล้วบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นยังไงครับ
จากสถานการณ์ตอนนี้ บทสรุปที่เป็นไปได้มากที่สุด คือการต่อสู้กันทางกฎหมายในชั้นศาล ซึ่งท้ายที่สุดวุฒิสภาน่าจะเป็นฝ่ายชนะ และอำนาจฉุกเฉินของประธานาธิบดี จะถูกจำกัดลงอย่างมีนัยสำคัญ แต่ถึงแม้จะชนะในทางกฎหมาย ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อสถาบันทางการเมืองและความเชื่อมั่น ก็จะยังคงอยู่ถาวรค่ะ
แต่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เราคิดก็คือ เมื่อกลไกที่ถูกออกแบบมาเมื่อ สองร้อย กว่าปีก่อน ถูกนำมาใช้เพื่อจัดการกับอำนาจของผู้นำในยุคปัจจุบัน มันคือการแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของประชาธิปไตย หรือมันคือการเปิดรอยร้าวของระบบที่อาจนำไปสู่วิกฤตครั้งใหม่ที่ลึกกว่าเดิม และไม่มีใครคาดถึง